บทที่ สี่ร้อยเก้าสิบห้า เหตุผลในการฆ่าเฟิงอี้ หยุดนะ ลอร์ดฟีนิกซ์เจ้าคนใบ้หยุดมันเร็วๆนี้ หยวนเฟิงใช้มานาของเขาเพื่อส่งเสียงของเขาไปยังห้องโถงที่อยู่ห่างไกล แต่ท่านฮวงเธอหูหนวกและไม่ได้ถอนมานานั้นในพริบตามานาก็ยิงเข้าใส่ร่างกายของเฟิงยี่โดยตรง สักพักเลือดก็กระเซ็นกล้ามเนื้อและกระดูกก็ระเบิดเฟิงอี้ถูกโจมตี ในขณะนี้หยวนเฟิงก็บินเข้าไปในห้องโถงจากระยะไกลเช่นกัน ท่านหวงเห็นหยวนเฟิงและพูดกับหวงเอ๋อที่อยู่ข้างๆเธอว่าลูกสาวยืนอยู่ข้างหลังฉัน หัวเง่อพยักหน้าอย่างชาญฉลาดหันหลังกลับและเดินไม่กี่ก้าวมาที่ด้านหลังของลอร์ดหวงหยวนเฟิงเหลือบมองเฟิงอี้ที่กระจัดกระจายและตายไป ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความโกรธเคือง ประธานหวงคุณต้องให้คำอธิบายที่สมเหตุสมผลเกี่ยวกับหยวนเฟิงในวันนี้ หยวนเฟิงพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา ลูกสาวของฉันหวงอีถูกฟีนิกซ์หลายตัวหลอกและถูกนำตัวเข้าไปในดินแดนห่างไกลของชนเผ่ากิลินตอนที่เธออยู่ในสนามรบพวกเขาทรยศลูกสาวของฉันและนายน้อยของชนเผ่ากิลินก็ซุ่มโจมตีอยู่ด้านข้างเกือบจะดูหมิ่นลูกสาวของฉันจากลูกชายของคุณเฟิงยี่ เธอพูดด้วยเสียงอันดัง ตัวละครเล็กๆพวกนั้นขายหวงอีออกไปไม่ใช่ลูกชายของฉันเฟงอีคุณฆ่าฉันโดยไม่มีหลักฐานคุณไม่ได้เอายูอันเฟงของฉันและจับตาดูผู้นำตระกูลฟีนิกซ์ของฉันหยวนเฟิงเหอในระหว่างการพูดลมหายใจของเคออสบีสถูกเปิดเผยอย่างไม่ต้องสงสัย เก้าสิบเก้า ลมหายใจเหล่านี้กดลงบนหวนเจ้อที่อยู่ด้านหลังท่านหวงหัวเง่อเพิ่งเข้าสู่ระดับแรกและอาณาจักรปีศาจเป็นครั้งแรกและยูอันเฟงสามารถต่อสู้กับการดำรงอยู่ของกึ่งปราชญ์ได้ลมหายใจของเขาถูกระงับหวงเอ้อร่างกายของเธอสั่นเล็กน้อย ฉินมู่ซึ่งนั่งอยู่สูงบนหลังคาห้องโถงเห็นเหตุการณ์นี้จึงกระซิบว่าตามมาหาความตาย เขาและหัวเง่อเป็นอิสระร่วมกันมาเป็นเวลา สามพัน ปีแล้วและถือว่าเธอเป็นญาติเพียงคนเดียวในโลกป่ามานานแล้วและคินมูเป็นคนสายตาสั้นมากแต่ในเวลานี้เขาไม่ได้ยิงทันทีเขาหวังเสมอว่าหัวเง่อจะเติบโตขึ้นและกลายเป็นคนที่สามารถยืนหยัดได้เพียงลำพัง ท้ายที่สุดแล้วคินมูไม่สามารถติดตามหวนเจ้อได้ตลอดไปในที่สุดลูกนกก็จะกางปีกออกและต้นอ่อนก็จะเติบโตเป็นหอคอยสูงตระหง่านในที่สุดปูยูยังคงต้องได้รับการขัดเกลาให้เป็นผลิตภัณฑ์สำเร็จรูป ไม่มีอะไรที่จะรังแกลูกสาวของฉัน ท่านฮวงตะโกนในเวลาเดียวกันลมหายใจของเธอก็ระเบิดออกมาปกป้องหวนเจ้อที่อยู่เบื้องหลังในเวลานี้ร่างกายของหัวเง่อหยุดสั่นและกลับสู่ภาวะปกติ คุณมันบ้าไปแล้วคุณฆ่าลูกชายของหยวนเฟิงของฉันก่อน ลูกชายของฉันเป็นเจ้าชายแห่งตระกูลฟีนิกซ์ ทำไมเขาต้องฆ่าลูกสาวของคุณด้วย หยวนเฟิงโกรธมาก ท่านหวงพูดพร้อมกับเยาะเย้ยว่า อย่าพยายามสับสนคุณคือผู้นำของตระกูลฟีนิกซ์แต่จริงๆแล้วคุณเป็นเพียงผู้ดูแลตระกูลฟีนิกซ์เท่านั้นและครอบครัวฟีนิกซ์ก็อยู่ในมือของฉันลูกชายของคุณเฟงออกมาไม่ได้หากคุณประหลาดใจคุณสามารถสืบทอดสถานะของคุณได้แต่คุณสามารถควบคุมตระกูลฟีนิกซ์ได้เพียงครึ่งเดียวเท่านั้นเฟิงอี้ก็มีความทะเยอทะยานมากเช่นกัน เมื่อหวงเอ้อหายตัวไปเขาก็ภูมิใจเนื่องจากการหายตัวไปของหวงอี้แสดงให้เห็นว่าฉันได้สูญเสียทายาทไปแล้ว ในอนาคตหากคุณและฉันล้มลงเฟิงอี้ก็สามารถสืบทอดตระกูลฟีนิกซ์ทั้งหมดได้ ในช่วง สามพัน ปีที่ผ่านมาเฟิงปฏิบัติต่อตระกูลฟีนิกซ์ราวกับมีเงินอยู่ในกระเป๋าของเขา แต่ในเวลานี้ทันทีที่หวงลูกสาวของฉันกลับมาครอบครัวฟีนิกซ์ก็ไม่สามารถถูกควบคุมโดยเขาได้ในอนาคต ความทะเยอทะยานและความสูญเสียภายในของเขาทำให้เขาบอกคนของเขาให้หลอกลูกสาวของฉันให้เข้าไปในดินแดนห่างไกลจากชนเผ่ากิลินตราบใดที่ลูกสาวของฉันตายเฟงจะสามารถควบคุมตระกูลฟีนิกซ์ทั้งหมดได้ภายในหนึ่งวัน หลังจากฟังคำพูดนี้รูปลักษณ์ของหัวเง่อที่ยืนอยู่ข้างหลังท่านหวงก็เปลี่ยนไปอย่างมากแสดงให้เห็นถึงการต่อสู้อันเจ็บปวดและท่าทางที่ไม่น่าเชื่อในสายตาของเธอพี่ชายเฟิงยี่ที่ดูแลเขาตั้งแต่เธอยังเป็นเด็กตั้งใจที่จะทรยศต่อเธอเพราะความทะเยอทะยานของเธอและเกือบจะฆ่าเธอ มันเป็นเพียงการคาดเดาของคุณคุณฆ่าลูกชายของฉันแล้ววันนี้ฉันจะฆ่าลูกสาวของคุณ ด้วยวิธีนี้การแก้แค้นหนึ่งครั้งการแก้แค้นหนึ่งครั้งและสองครั้งไม่เป็นหนี้กัน น้ำเสียงของหยวนเฟิงเผยให้เห็นถึงความตาย ในเวลานี้หยวนเฟิงระเบิดความแข็งแกร่งที่ไม่มีใครเทียบได้ของเขาออกมา เพิ่มมานาและออกมาและตรงไปที่หวงเอ๋อเพื่อโจมตี เกือบจะในเวลาเดียวกันท่านหวงก็ระเบิดมานาออกมาก่อตัวเป็นมานาที่ปกคลุมเพื่อปกป้องร่างกายของหวงทันใดนั้นมานาของยูอันเฟิงก็กระทบกับมานาที่ปกคลุมและมีระลอกคลื่นปรากฏขึ้นแต่เขาไม่สามารถทำลายฝาครอบได้ ลอร์ดฟีนิกซ์คุณสามารถปกป้องเธอได้ระยะหนึ่ง แต่ไม่ใช่ชีวิตของเธอคุณจะรักษาลูกสาวของคุณไม่ให้ทิ้งคุณไปตลอดกาลได้ไหม ตราบใดที่เธอเดินจากคุณไปฉันจะสามารถหาโอกาสได้ด้วยความแข็งแกร่งของฉันครั้งหนึ่งโอกาสถูกค้นพบไม่มีการสงสัยในการฆ่าเพียงครั้งเดียวหยวนเฟิงกล่าวอย่างชั่วร้าย อาจารย์หยวนเฟิงและหวงมองหน้ากัน และในสายตาของกันแอละกันก็เห็นการแสดงออกที่ซับซ้อนขององค์การฆาตกรรมและความกลัว ในไม่ช้ายูอันเฟิงก็มองหวนเจ้อด้วยสายตาที่ดุร้ายและหันหลังออกจากห้องโถง เขาเข้าใจดีว่าความแข็งแกร่งของฟีนิกซ์ลอร์ดไม่ได้อยู่ภายใต้เขาอีกต่อไปและเขาไม่สามารถฆ่าหัวเง่อต่อหน้าเขาได้ หยวนเฟิงออกจากห้องโถงและกลับไปที่ห้องโถงที่เขาอาศัยอยู่ ห้องโถงนี้เรียกว่าห้องโถงเฟิงซุน ซึ่งเป็นสถานที่ต้องห้ามโดยเด็ดขาดในหมู่ชาวฟีนิกซ์ มีเพียงโฮหยวนเฟิงเท่านั้นที่อาศัยอยู่ในห้องโถงนี้ในวันธรรมดา ในเวลานี้ในห้องโถงเฟิงซุนบนเก้าอี้ของกษัตริย์มีชายหนุ่มที่มีขาเอ้อหลางนั่งอยู่ ชายหนุ่มคนนี้หล่อและมีไหวพริบมาก แอละก็คือขิ้นมู บทที่ สี่ร้อยเก้าสิบหก หยวนเฟิงหนีไป คุณเป็นใครกล้าที่จะบุกเข้าไปในห้องโถงเฟิงซุนของฉันเหรอ หยวนเฟิงถามด้วยน้ำเสียงเย็นชาหมื่นปี ขิ้นมูเหลือบมองยูอันเฟิงและดวงตาของวันฟ้าเฮเวนลี่วิวก็เปิดออกอย่างสมบูรณ์จู่ๆหยวนเฟิงก็รู้สึกเหมือนตกลงไปในถ้ำน้ำแข็ง ในดินแดนป่าหยวนเฟิงเธอคือสิ่งมีชีวิตชั้นยอดผู้คนที่สามารถเอาชนะเขาได้นั้นหายาก และเป็นครั้งแรกที่คนอย่างขิ้นมูที่กดขี่เขาเป็นคนแรกที่เห็นเขา ฉันชื่อขิ้นมูจำชื่อนี้ไว้เพราะชื่อนี้คือคนที่ฆ่าคุณ ฉินมู่พูดอย่างเรียบๆเมื่อซิ่วเว่ยมาถึงระดับของเขา เมื่อเผชิญกับการสังหารหัวใจของเขาไม่มีขึ้นลงเล็กน้อย ด้วยการฝึกฝนหลายร้อยล้านปีและความเหงาของบุคคลหนึ่ง หัวใจของเขาถึงระดับว่างเปล่า มานานแล้วหัวใจของเขาว่างเปล่าดูเหมือนขาดไปสงบและสงบน่ากลัวจนแทบไม่มีอารมณ์ บ้าไปแล้วฉันเป็นสัตว์ร้ายและแม้แต่นักบุญที่อ่อนแอว่าที่ต้องการฆ่าฉันก็ทำไม่ได้ เฉพาะนักบุญที่มีอำนาจมากว่าที่เทศนาเท่านั้นที่สามารถมีความมั่นใจในระดับหนึ่งได้ หยวนเฟิงเยาะเย้ยครั้งแล้วครั้งเล่า และโดยพื้นฐานแล้วเชื่อเรื่องการเลี้ยงสัตว์ของฉิน สัตว์แห่งความโกลาหลถือกำเนิดมาจากความโกลาหล ร่างกายของสัตว์แห่งความโกลาหลมีแก่นแท้ของความโกลาหลและเป็นอมตะและเป็นอมตะ บางทีหงหวงอาจมีคนที่สามารถเอาชนะพวกมันได้ แต่มีน้อยคนที่จะฆ่าพวกมันได้แข็งแกร่งพอๆกับฮองจุนเขาไม่เคยสั่งสอนแต่เขาไม่สามารถช่วยเหลืออสูรแห่งความโกลาหลได้ คุณอยากรู้ไหมว่า เอส เอช ไอ กิลินเสียชีวิตอย่างไร คิงมูกล่าวขณะนั่งบนเก้าอี้ของกษัตริย์ เอียงขาของแอลังราวกับกำลังยิ้ม หยวนเฟิงลังเลเล็กน้อยสีหน้าของเขาเคร่งขรึมและจริงจังมากขึ้น ความคิดของเขาวูบวาบและหัวใจของเขาดูเหมือนจะนึกถึงบางสิ่งบางอย่าง เขาพูดด้วยน้ำเสียงหวาดกลัว คุณฆ่าคนที่อยู่ใน เอส เอช ไอ กิลินหรือไม่ หมัดเดียว ฉันใช้หมัดเดียวเท่านั้น น้ำเสียงของคิงมูเรียบง่ายและดูเหมือนเขาจะพูดอะไรเล็กน้อย และประโยคนี้ผ่านเข้าไปในหูของหยวนเฟิง แต่มันก็เหมือนกับฟ้าร้องบนพื้น ระเบิดหูของเขาและเสียงคำรามของหัวใจ ท่านพานะท่านเป็นนักบุญที่วุ่นวายมิใช่หรือ ไม่ควรเป็นเช่นนั้นโลกเปิดครั้งแรกและกฎเกณฑ์ก็เกิดขึ้นโดยทั่วไปหากมีใครเทศนาเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ก็จะต้องมีนิมิตของโลกอย่างแน่นอน ฉันหยวนเฟิงไม่พบว่ามีผู้เทศนาเรื่องความศักดิ์สิทธิ์หยวนเฟิงลูบหัวแล้วคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ เต๋าของฉันไม่จำเป็นต้องได้รับการพิสูจน์ ฉันก็เป็นเต๋าเองเต๋าของฉันอยู่ยงคงกระพันด้วยซ้ำ ฉันสามารถทะลวงผ่านน้ำท่วมโบราณ และเวลาและพื้นที่นับร้อยล้านได้ ลืมมันซะเถอะคุณชอบสัตว์เลื้อยคลานตัวน้อย ไม่เข้าใจฉันเลยอาณาจักร ขิ้นมูพูดด้วยท่าทางเหงาเล็กน้อย ยิ่งยืนสูงยิ่งมองไกลออกไปแต่เหนือความหนาวเย็นคนที่ยืนอยู่บนจุดสูงสุดในขณะที่เพลิดเพลินกับภูเขาและหุบเขาแห่งความรู้สึกรักใคร่กลับรู้สึกเหงาเหงาและเขินอายมากกว่า คินมูเองก็ไม่รู้ว่าเขาแข็งแกร่งแค่ไหน เขาไม่รู้เกี่ยวกับอาณาจักรของเขามากนัก ไม่ต้องพูดถึงการให้คนอื่นเข้าใจสถานะและระดับของเขา ในเวลานี้การแสดงออกของหยวนเฟิงเปลี่ยนไปมากถึง สิบเจ็ด หรือ แปด ประเภท และความซับซ้อนก็ยากที่จะอธิบาย เขาพูดช้าๆ ทำไมคุณถึงแข็งแกร่งขนาดนี้ ทำไมคุณถึงรังแกล่ะ ฉันกับหยวนเฟิงคุณไม่เคยรู้จักกันเลย ไม่ต้องพูดถึงการทำให้คุณขุ่นเคือง ทำไมคุณถึงก้าวร้าว คุณกับฉันไม่ได้รู้จักกันแต่คุณไม่ควรถูกล่อลวงให้ฆ่าน้องสาวของฉัน คิงมูกล่าวว่าเขายังคงเฉยเมยกับสิ่งสุดโต่ง โดยบอกว่าไม่มีอารมณ์แปรปรวน น้องสาว ความคิดของยูอันเฟงวูบวาบและความคิดของเขาก็ดำเนินไปอย่างรวดเร็ว แต่เขาจำไม่ได้ว่าน้องสาวของคิงมูคือใคร ใบหน้าของคุณพิเศษไม่ใช่หนึ่งในสามเผ่าพันธุ์สัตว์ร้ายของฉัน หรือแม้แต่เผ่าพันธุ์ข้าราชบริพารที่ต่ำต้อย เมื่อมองดูผู้คนนับร้อยในป่าไม่มีใครเหมือนร่างของคุณฉันไม่เคยเห็นสิ่งมีชีวิตแบบคุณเลย เป็นยังไงบ้าง มันจะฆ่าน้องสาวคุณหรือเปล่า หยวนเฟิงเขาคร่ำครวญ หิวอยากพูดคำหยาบ ใครก็ตามที่ฉันอยากให้ฉินมู่ฆ่า ฉันจะฆ่ามันโลกนี้เป็นอมตะจักรวาลถูกน้ำท่วมและอะไรจะยับยั้งฉันได้ คินมูกล่าวด้วยท่าทางไม่อดทน หลังจากได้ยินสิ่งนี้การแสดงออกของหยวนเฟิงก็เปลี่ยนไปอย่างมาก และเขาดูเหมือนเป็นศัตรูตัวฉกาจ เขาเข้าใจว่าความแข็งแกร่งของฝ่ายตรงข้ามคินมูนั้นอยู่เหนือเขาและเขาสามารถอธิบายได้เพียงสี่คำที่ไม่อาจหยั่งรู้ได้ ในขณะนี้คินมูยังคงนั่งอยู่บนเก้าอี้ของกษัตริย์ เอียงขาของแอลังใบหน้าของเขาสงบกูโบไม่แปลกใจและเขาไม่สามารถมองเห็นคลื่นแม้แต่น้อย เขาค่อยๆยกมือซ้ายขึ้นแล้วขยายนิ้วออก เมื่อคนที่เรียกกันว่าคนธรรมดามองไปที่ทางเข้าประตู คนในก็ดูมีชีวิตชีวา หยวนเฟิงในฐานะหนึ่งในสัตว์อสูรแห่งความโกลาหล สายตาของเขาน่าทึ่งมากนิ้วที่ไม่โอ้อวดนี้ซึ่งมีดวงตาของเขามีจังหวะเป็นจังหวะปิดบังโลกของฟ้าสามพันอเวนิวแต่มันแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับว่านฟ้าอเวนิวมีรสชาติที่แยกจากกัน ร่างกายของสัตว์ในตำนานที่วุ่นวายของฟีนิกซ์ชั่วครู่ ตัวสั่นไม่หยุดตัวสั่นร่องรอยของความไม่สบายใจผุดขึ้นในใจของเขา และมีอาการจิตใจตื่นตระหนก บุคคลนี้อยู่ห่างไกลจากศัตรูของฉัน เขามีความคิดเช่นนี้ในใจจนทำให้ปีกฟีนิกซ์สั่นไหวทันที ด้วยการกระพือปีกเพียงครั้งเดียว มันก็ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าห่างออกไปเกือบล้านไมล์บางครั้งเมื่อเผชิญกับวิกฤตเมื่อคุณตีตัวออกห่างเท่านั้นคุณก็สามารถทำให้จิตใจของคุณรู้สึกปลอดภัยได้ หยวนเฟิงคิดเช่นนั้นและทำเช่นเดียวกัน เด็กจังพื้นที่และเวลาไม่มีความหมายสำหรับฉัน ฉินมู่กระซิบนิ้วที่ช้าๆของเขามีความเย้ายวนใจขึ้นมาทันที โดยมีส่วนโค้งเหมือนส่วนโค้งที่ไม่ตรงและตรงที่ไม่ตรง และตรงไปที่หยวนเฟิงซึ่งอยู่ห่างออกไปหนึ่งล้านไมล์ ดังที่คิงมูพูดอย่างแน่นอนเวลาในอวกาศไม่มีความหมายเพราะนิ้วนี้มาถึงระดับที่ไม่สนใจพื้นที่และเวลามานานแล้ว และโจมตีศัตรูโดยตรง บทที่ สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด แทงด้วยนิ้วเดียวไม่มีความสงสัยหยวนเฟิงถูกโจมตีโดยตรงด้วยรัศมีของนิ้วนั้นที่อยู่ห่างออกไปหลายล้านไมล์นี่หมายถึงความหมายทุกประเภทเช่นอวกาศการทำลายล้างความเร็วและอื่นๆนิ้วนี้เป็นนิ้วที่ต้องมีแข็งแกร่งราวกับสัตว์ร้ายและไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เลย ด้วยการพองตัวร่างกายของหยวนเฟิงซึ่งเป็นสัตว์ในตำนานที่วุ่นวายก็ระเบิดขึ้นในทันทีเลือดและเนื้อของเขาเบลอกล้ามเนื้อและกระดูกของเขาก็หักมีแก่นแท้ของความโกลาหลในร่างกายของเขาซึ่งสามารถนำไปใช้ในการฟื้นคืนชีพได้อาจกล่าวได้ว่าแก่นแท้ของเคออสคือรากฐานของความเป็นอมตะของเคออสบีส แต่คำศัพท์ของคิงมูหมายถึงพลังทำลายล้างครั้งใหญ่พลังแห่งการทำลายล้างชนิดนี้ไม่มีที่สิ้นสุดวิญญาณที่ถูกโจมตีจะถูกทำลายครั้งแล้วครั้งเล่าจนกว่าเขาจะฟื้นคืนชีพไม่ได้ ในวินาทีสุดท้ายหยวนเฟิงยังคงตายและเขาไม่รู้ว่าจะยั่วยุฉินมู่ได้อย่างไรน้องสาวในปากของคิงมูคือใคร ทันทีที่หยวนเฟิงเสียชีวิตเผ่าพันธุ์ฟีนิกซ์ก็ตกอยู่ในความสับสนวุ่นวาย ท้ายที่สุดแล้วหยวนเฟิงคือผู้นำสูงสุดของตระกูลฟีนิกซ์และเป็นเสาหลักของตระกูลฟีนิกซ์การตายของเขาจะส่งผลกระทบต่อตระกูลฟีนิกซ์ขนาดใหญ่และข้าราชบริพารจำนวนมากและกลุ่มที่ไม่เป็นมิตรของเขา ผู้ที่อยู่ใกล้หยวนเฟิงมากที่สุดคือหลอดหวงท่านหวงก็เป็นหนึ่งในสัตว์ร้ายเช่นกันครั้งแรกที่เธอสังเกตเห็นความผิดปกติของเครื่องฉีและการหายใจของยูอัน เฟงหายไปเทพเจ้าและสัตว์ที่วุ่นวายของพวกเขาหายใจไปทั่วโลกและสื่อสารกับถิ่นทุรกันดารทั้งแปดแห่งของโลกเมื่อพวกเขาตายลมหายใจก็เหมือนกับน้ำที่นิ่งเฉยเทพเจ้าและปีศาจในอาณาจักรเดียวกันสามารถตรวจจับความตายของพวกเขาได้อย่างง่ายดาย ท่านหวงถอนหายใจด้วยความโล่งอกหน้าตาเธอมีความประหลาดใจโชคดีเศร้าสับสนและกังวลเล็กน้อย เธอมองกลับไปที่หัวเง่อแล้วพูดว่าลูกสาวบอกข่าวดีให้ทราบหน่อยหยวนเฟิงตายแล้วตายหัวเง่อถามกลับเธอมีรูปลักษณ์ที่น่าทึ่งเธอรู้ว่าหยวนเฟิงน่ากลัวมากการตายของผู้อ่อนแอมักจะไม่ได้ใช้งานและการตายของผู้แข็งแกร่งมักจะส่งผลที่น่าตกใจ เมื่อ เอส เอช ไอ กิลินเสียชีวิตเราก็มีความกังวลเล็กน้อยหยวนเฟิงใช้เวลาไม่นานก็ตายในโลกนี้มีหลายสิ่งมีชีวิตที่สามารถทำลาย Chaos Beast ได้อย่างง่ายดายการดำรงอยู่แบบนี้ดีกว่าฮงจุนแข็งแกร่งขึ้นการดำรงอยู่เช่นนี้ซึ่งปรากฏในอนาคตเป็นสิ่งที่เข้าใจได้ปรากฏว่ายุคแห่งความศักดิ์สิทธิ์ในโลกนี้ไม่น่าเชื่อเลยท่านเจ้าฮวงนางสับสนสับสนในนาง ก่อนหยวนเฟิงซูลองและชิกิลินพวกเขาเปิดสงครามสามกลุ่มโดยไม่ต้องกลัวเพราะพวกเขาหยิ่งและเป็นอมตะแต่บัดนี้มีสิ่งมีชีวิตที่สามารถตัดหัวพวกมันได้ง่ายๆเช่นไส้ในลำคอจะไม่กังวลได้อย่างไรจะไม่กลัวได้อย่างไร จู่ๆร่างหนึ่งก็แอวบขึ้นมาในใจของหัวเง่อเธอตะโกนด้วยความตื่นเต้นเล็กน้อยพี่ชายพี่ชายอยู่ไหน เธอตะโกนออกไปให้พ้นทางด้วยดวงตาหยินหยางดั้งเดิมคู่หนึ่งแสงจ้าสีดำและสีขาวกระพริบคอยสังเกตทุกทิศทางอย่างต่อเนื่อง เป็นเรื่องจริงที่ดวงตาหยินและหยางดั้งเดิมของหัวเง่อเป็นหนึ่งในเทพเจ้าที่ทรงพลังที่สุดในโลกแน่นอนว่าเขาค้นพบขิ้นมูพรสวรรค์ทั้งสองได้ก่อให้เกิดโชคชะตาและกลายเป็นพี่น้องกัน แต่ฉินมู่ไม่ได้จงใจซ่อนตัวเองในเวลานั้นและตอนนี้เขาได้ทำการผ่าตัดซ่อนตัวนั่นคือความปรารถนาอันแรงกล้าของสัตว์ป่าและเขาไม่พบการดำรงอยู่ของเขา พี่สาวอย่าตำหนิฉันที่โหดร้ายฉันหวังว่าคุณจะเรียนรู้ที่จะเป็นอิสระและเติบโตขึ้นฉันไม่สามารถอยู่กับคุณตลอดเวลาได้เพราะยิ่งฉันอยู่กับคุณนานเท่าไหร่ฉันก็ยิ่งทำร้ายคุณมากขึ้นเท่านั้นฉินมู่พูดอย่างลับๆในใจ เธอยังคงมองดูเวลาและพื้นที่รอบตัวเธอและทุกสิ่งก็ไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆแต่เธอก็ยังไม่พบเงาของขิ้นมูแม้แต่น้อยเธอก้มศีรษะในลักษณะที่หลงทางอย่างมากและน้ำตาก็แตกและเธอก็ยังคงอยู่ พี่ชายหวนเจ้อคิดถึงคุณมาก สามพัน ปีที่เราอยู่ด้วยกันอย่างไร้กังวลเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุดสำหรับหวนเจ้อตั้งแต่เด็กๆยกเว้นแม่ของเขาพี่ชายคนเดียวที่ดีที่สุดสำหรับคุณจำตอนที่หลัวช่วยพาฉันไปตอนที่ฉันสิ้นหวังและทำอะไรไม่ถูกที่สุดน้องชายของฉันคุณช่วยฉันไว้พี่ชายคุณคือฮีโร่คนสำคัญในใจของฉันหวนเจ้อพูดด้วยท่าทางจำได้เธอบอกว่าน้ำตากำลังหยดแอละมันก็ร้องไห้แล้ว ไม่ว่าเรากูโบจะประหลาดใจเหมือนขี้งูก็ตามก็ยังคงอ้าปากและถอนหายใจเล็กน้อยคนอย่างเขามองโลกเป็นมดแต่กลับหนาวมากเมื่อใครคนหนึ่งเดินเข้าไปในใจเขาจะห่วงใยเธอมาก ในเวลานี้ห่างออกไปหลายร้อยล้านไมล์ดินแดนแห่งหุบเขามังกรซูลองนอนอย่างเกียจคร้านในดราก้อนวัลเล่เพลิดเพลินกับแสงแดดอย่างเกียจคร้าน ทันใดนั้นซูหลงก็เปลี่ยนรูปลักษณ์ยกก๊อกน้ำขึ้นและมองดูความว่างเปล่าที่อยู่ห่างออกไปหลายร้อยล้านไมล์ หยวนเฟิงเขาก็ตายเหมือนกันเหรอพวกเราคืออสูรแห่งความโกลาหลการดำรงอยู่อันสูงส่งของหงฮวงเกือบจะเป็นอมตะคนบ้าคนไหน คนบ้าคนไหนที่ฆ่าชิกิเลนและหยวนเฟิงซูหลงทำให้เขาตะลึงถนน ในเวลานี้ในโลกป่าสิ่งมีชีวิตระดับสูงเกือบทั้งหมดตระหนักถึงการตายของหยวนเฟิงและพวกเขาทั้งหมดรู้สึกถึงความตายและความโศกเศร้าอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้มีความไม่สบายใจเล็กน้อยในใจพวกเขาอยู่เสมอ ดวงตาของซูหลงกระพริบและใบหน้าของเขาผิดปกติราวกับว่าเขากำลังคิดอะไรบางอย่างเขาครุ่นคิดอยู่นานสีหน้าของเขาดิ้นรนและในที่สุดก็เกิดความดุร้ายขึ้นมา แสวงหาความมั่งคั่งและความมั่งคั่งฉันถามตัวเองว่าไม่ได้ทำให้คนบ้าที่ฆ่า เอส เอช ไอ กิลินและยูอันเฟงรู้สึกขุ่นเคืองตอนนี้พวกเขาตายแล้วการต่อสู้ของชนเผ่าผู้ชนะสูงสุดและผู้รับผลประโยชน์คือมังกรของฉันห้าห้ามังกรของฉันจะต้องชนะ เขาคำรามพระสุรเสียงของพระองค์ไม่ดังแต่ทำให้เกิดลมและฟ้าร้องและเมฆก็ปลิวกระจัดกระจาย บทที่ สี่ร้อยเก้าสิบแปด สามหยวนในไม่ช้าซูหลงก็นำกองทัพมังกรและข้าราชบริพารของเทพเจ้าและปีศาจมากกว่า สี่สิบ คนไปยังดินแดนฟีนิกซ์ ในทวีปถิ่นทุรกันดารในปัจจุบันร้อยละแปดสิบเก้าของพื้นที่อยู่ภายใต้การปกครองของมังกรและนกฟีนิกซ์เมื่อซูลองเอาชนะกลุ่มฟีนิกซ์ได้สำเร็จและเข้ายึดพื้นที่ได้สำเร็จนั่นหมายความว่ากษัตริย์ซูลองมายังโลกและกลุ่มมังกรก็ปกครองดวงวิญญาณของเผ่านับร้อย สำหรับสัตว์ร้ายอย่างซูหลงโดยทั่วไปแล้วมีความทะเยอทะยานเช่นนั้นนี่เป็นต้นเหตุขององค์การต่อสู้ระหว่างมังกรฟีนิกซ์และคิรินด้วย เมื่อกองทัพของซูหลงเข้าสู่ตระกูลฟีนิกซ์มันเกินจินตนาการและในช่วงเวลาสั้นๆเขาก็เอาชนะดินแดนฟีนิกซ์ได้ในเวลานี้หยวนเฟิงเสียชีวิตตระกูลฟีนิกซ์ไม่มีหัวและตระกูลฟีนิกซ์ก็ตื่นตระหนกเป็นเรื่องยากสำหรับปรมาจารย์ฟีนิกซ์เพียงลำพังที่จะสนับสนุนฟีนิกซ์เพียงลำพัง ตระกูลฟีนิกซ์ตกอยู่ในสถานการณ์ที่แยกจากกันเนื่องจากการล่มสลายของหยวนเฟิงท้ายที่สุดสิ่งมีชีวิตก็มีความทะเยอทะยานยิ่งการดำรงอยู่แข็งแกร่งขึ้นเท่าใดความทะเยอทะยานของพวกเขาก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น เดิมทีเป็นสัตว์ในตำนานที่วุ่นวายเฟิงหยวนปราบปรามกลุ่มสี่คนขุนนางกลุ่มฟีนิกซ์คนอื่นๆกล้าที่จะพูดออกมาโดยกดดันความทะเยอทะยานของพวกเขาให้ลึกลงไปในหัวใจของพวกเขาแต่ตอนนี้หยวนเฟิงล้มลงแล้วและพวกฟีนิกซ์ก็ไม่มีเจ้านายคนเหล่านี้แตกแยกและเข้าใจกัน แม้ว่าท่านฮวงจะเป็นหนึ่งในสัตว์แห่งความโกลาหลแต่เธอก็ติดอันดับหนึ่งในการดำรงอยู่ระดับสูงสุดของหงฮวงแต่เธอมีนิสัยอ่อนแอและไม่มีความทะเยอทะยานในการมีอำนาจมากนักการควบคุมกลุ่มฟีนิกซ์ของเธอไม่มั่นคงและทำให้การสั่งกลุ่มฟีนิกซ์ยากยิ่งขึ้น ท่านฮวงกังวลอย่างมากในฐานะเจ้าหญิงตัวน้อยแห่งตระกูลฟีนิกซ์หัวเง่อก็รู้ถึงความรับผิดชอบของเธอเช่นกัน คิงมูมองดูทั้งหมดนี้และถอนหายใจเล็กน้อย พี่สาวฉันจะช่วยคุณเป็นครั้งสุดท้ายหากเผ่าฟีนิกซ์พ่ายแพ้และหงหวงถูกควบคุมโดยเผ่ามังกรชีวิตของคุณจะไม่ดีขึ้น เขาคิดถึงมันโดยก้าวไปข้างหน้าย่อขนาดลงเป็นนิ้วห่างออกไปหลายแสนไมล์ห่างออกไปเพียงไม่กี่นิ้ว ซูหลงเจ้าสามารถถอยได้ภายในสามลมหายใจ ไม่เช่นนั้นปล่อยให้เป็นหน้าที่ของข้า เสียงที่สง่างามและครอบงำของคิงมูรวมตัวกันเป็นแถวส่งผ่านเข้าไปในหูของซูลองเท่านั้น จู่ๆซูหลงก็ตกใจและเขารู้สึกถึงความรู้สึกที่ไม่อาจต้านทานได้ในน้ำเสียงของเขา นี่เป็นครั้งแรกที่เขามีความกลัวเช่นนี้นับตั้งแต่เกิดความสับสนวุ่นวาย หลังจากฟังคำพูดของคิงมูฉันก็รู้สึกแบบเดียวกันกับที่เผชิญหน้ากับหัวหวงเทียนเว่ยซูหลงไม่ลังเลเลยกระตุ้นให้ร่างกายของซูหลงกลืนเมฆและหมอกที่พ่นออกมาและตื่นตระหนกเพื่อหลบหนีไปยังดินแดนนอกตระกูลฟีนิกซ์ หลังจากสูดลมหายใจซูลองเขาได้ไปไกลหลายพันไมล์แล้วในลมหายใจครั้งที่สองเขากระตุ้นพลังเวทมนต์ที่มีพรสวรรค์ความเร็วเพิ่มขึ้นมากถึงสิบเท่าและวิ่งเป็นระยะทางหลายร้อยล้านไมล์ อย่างไรก็ตามทวีปนี้ใหญ่เกินไปอาณาเขตของตระกูลฟีนิกซ์กว้างเกินไปราโอบินไปไกลแสนไกลและยังอยู่ในอาณาเขตของตระกูลฟีนิกซ์ในลมหายใจสุดท้ายเขาได้เผาเลือดของมังกรบรรพบุรุษและแก่นแท้ของความสับสนวุ่นวายในร่างกายของเขา หลังจากลมหายใจครั้งที่สามซูลองและร่างมังกรส่วนใหญ่ของเขาก็หนีจากตระกูลฟีนิกซ์แต่ร่างของมังกรบรรพบุรุษของเขาใหญ่เกินไปใหญ่กว่าของกิเลนดั้งเดิมดังนั้นร่างเล็กๆของเขาจึงยังคงอยู่ในอาณาเขตของเผ่าพันธุ์ฟีนิกซ์อยู่พักหนึ่ง ชินมู่เขาคือใครในฐานะชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกเขามีความเด็ดขาดและเด็ดขาดมาโดยตลอดหลังจากหายใจเข้าสามครั้งเขาก็โบกแขนซ้ายใช้มือเหมือนมีดและกางกันสาดอันแวววาว มีดเล่มนี้แวววาวโดยไม่สนใจเวลาและพื้นที่โดยสิ้นเชิงหากทวีปหงฮวงถูกเรียกว่าโลกสามมิติทักษะการใช้ดาบนี้ก็มาจากการโจมตีมิติที่สี่และอวกาศ ในโลกสามมิติไม่มีสิ่งมีชีวิตใดที่จะหลีกเลี่ยงการโจมตีจากมิติที่สี่ได้สัตว์แห่งความโกลาหลเช่นซูลองก็ไม่มีข้อยกเว้น ดาโอมังคำรามด้วยเสียงปังดังมีดนี้ไม่ใหญ่เท่านิ้วสำหรับสิ่งมีชีวิตของหงหวงนิ้วนั้นเล็กเกินไปอาจกล่าวได้ว่าเทพเจ้าและร่างปีศาจมากมายปกคลุมท้องฟ้าแข็งแกร่งพอๆกับเคออสบีสการปรากฏกายสามารถเปรียบได้กับดวงดาว การฟันดาบที่โจมตีสัตว์ร้ายในตำนานที่วุ่นวายในสายตาของสิ่งมีชีวิตธรรมดาก็เหมือนกับการตีก้อนหินด้วยไข่แต่ดาโอมังของคินมู ดูเหมือนจะมีพลังที่จะสลายไปสู่เวทมนต์ เมื่อดาโอมานโจมตีซูลองพลังแห่งภูเขาและทะเลได้ฉีกร่างของซูลองออกเป็นสองชิ้นสถานที่ที่ดาโอมังน้ำตาเป็นเขตแดนระหว่างดินแดนฟีนิกซ์และดินแดนมังกร ฉันคินมูพูดเสมอว่าฉันต้องทำอะไรบ้างคุณหนีออกมาจากร่างมังกรในดินแดนของชาวฟีนิกซ์ฉันไม่ได้ทำร้ายอะไรเลยและฉันไม่ได้ทิ้งร่างเล็กครึ่งหนึ่งของร่างมังกรที่ฉันทิ้งไว้ฉันจะต้องอยู่มีเสียงอยู่ในหัวของมังกร ใช่ใช่ใช่พระเจ้าตรัสว่าใช่ซูหลงกล่าวว่าเขาสัญญาวันนี้ซูลองได้รับความกล้าหาญจากคินมู ในกรณีของเทพเจ้าและสัตว์ร้ายอื่นๆครึ่งหนึ่งของร่างกายของเขาถูกตัดออกด้วยมีดและเขาจะได้รับบาดเจ็บสาหัสโดยไม่เสียชีวิตแต่สำหรับซูหลงตราบใดที่มีเวลาเพียงพอเขาก็สามารถฟื้นตัวได้เต็มที่ จำไว้ย้อนกลับไปที่หุบเขามังกรของคุณซึ่งเป็นเวลาพบกันของเงินสามหยวนอย่าก้าวไปครึ่งก้าวไม่เช่นนั้นฉินมู่ของฉันจะดึงคุณออกจากกระดูกผ่านเวลาและช่องว่างหลายร้อยล้านครั้งพลังเวทมนต์อันยิ่งใหญ่ในบรรทัดแรกส่งเสียงเข้าหูของซูหลง ในโลกป่าไม้ไม่มีแนวคิดเกี่ยวกับปีในตำนานเรื่องน้ำท่วมหน่วยของเวลาคือโลกโชคการพบปะและหยวนฉินมู่ประเมินว่าชีวิตในหงฮวงคือสามสิบปีโชคหนึ่งคือวันที่สิบสองโชคหนึ่งคือสามสิบโชคและหนึ่งหยวนมีสิบสอง ด้วยวิธีนี้ระยะเวลาการประชุมหยวนคือ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันหกร้อย ปีซึ่งนานมากเงินสามหยวนจะมีมูลค่าเกือบ สี่แสน ปีมันเป็นเรื่องยากสำหรับซูหลง บทที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ยียิปซี่คนอื่นๆจากไป ซูหลงเดินจากไปด้วยอาการบาดเจ็บสาหัส และเขากลับไปที่หุบเขามังกรเพียงลำพัง และภายใต้มังกรที่แท้จริงของตระกูลมังกรของเขา บางตัวถอยกลับไปยังทะเลจีนตะวันออก และบางตัวก็กลับไปยังหุบเขามังกร ตามแนวโน้มนี้ชาวฟีนิกซ์สามารถครองโลกและปกครองทั้งทวีปได้ แต่ท่านฮวงเป็นคนฉลาดมากเธอเข้าใจอย่างคลุมเครือว่าตอนนี้หงฮวงมีชีวิตเหมือนข้อห้ามที่ไม่สามารถยั่วยุได้ การตายของ เอส เอช ไอ กิลินและยูอันเฟงและการหลบหนีจากอาการบาดเจ็บสาหัสของซูลองล้วนแสดงให้เห็นถึงความน่าสยดสยองขององค์การดำรงอยู่นี้ เดิมทีหลอดฮวงมีนิสัยอ่อนแอและไม่ชอบที่จะต่อสู้เพื่ออำนาจ ดังนั้นเธอจึงละทิ้งโอกาสในการครองทวีปหงฮวง หลังจากที่เธอระงับความขัดแย้งในครอบครัวฟีนิกซ์ได้เธอก็ทำลายล้างฟีนิกซ์จำนวนมากที่ผู้ทรยศยึดมาได้และนำครอบครัวฟีนิกซ์กลับไปยังพื้นที่ภูเขาไฟอันเดส ถ้าวันนี้ไม่มีเจ้าของโลกคงโชคดี ลอร์ดฟีนิกซ์กลายเป็นผู้นำเพียงคนเดียวของตระกูลฟีนิกซ์ และหยวนเฟิงและเฟิงยี่ก็ตายเช่นกัน และหวงเอ๋อก็กลายเป็นทายาทเพียงคนเดียวของตระกูลฟีนิกซ์ ซึ่งเป็นรุ่นต่อไปของตระกูลฟีนิกซ์ ฉินมู่นั่งอยู่บนโดมลอยฟ้าเหนือบริเวณภูเขาไฟอันเดส ด้วยมุมและความสูงนี้เขาสามารถมองเห็นภูเขาลูกเล็กๆของภูเขาไฟอันเดสทั้งหมดได้ วันนี้เป็นพิธีแต่งตั้งหัวเง่อให้เป็นเจ้าชายแห่งตระกูลฟีนิกซ์ในเวลานี้หัวเง่อเติบโตขึ้นมากและบุคคลทั้งหมดก็มีวุฒิภาวะและศักดิ์ศรีเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อยนอกเหนือจากความไร้เดียงสา ในพิธีนี้หัวเง่อยืนอยู่บนแท่นสูงพร้อมกับมงกุฎฟีนิกซ์ของเธอที่ตื่นตาตื่นใจมาก ท่านวางก็ยืนอยู่บนแท่นสูงมองดูหวงเอ๋อด้วยความโล่งใจอย่างยิ่ง ความสูงของแท่นอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย ฟุตหรือ หนึ่งพัน ฟุต เก้า คือจำนวนเสาและอีกหนึ่งความสูงคือการไม่เคารพท้องฟ้า ภายใต้แท่นสูงฟีนิกซ์เลือดบริสุทธิ์และฟีนิกซ์ทั้งหมดของตระกูลฟีนิกซ์มารวมตัวกัน ฟีนิกซ์เหล่านี้คุกเข่าอยู่บนพื้นหัวเง่อเดินช้าๆบนแท่นสูงและมาหาท่านหวงท่านหลอดหวงมอบมงกุฎให้กับหวนเจ้อ หัวเง่อหยิบมงกุฎและสวมมันอย่างช้าๆในขณะที่เขาสวมมงกุฎวิญญาณของหัวเง่อดูเหมือนจะมีประสบการณ์การรับบัพติศมาบางอย่าง เธอมีเกียรติมากและมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง ในขณะนี้นกฟีนิกซ์ทั้งหมดที่อยู่ด้านล่างเวที เสียงของเฟิงหมิงก็เกิดขึ้นพร้อมกัน ด้วยน้ำเสียงที่น่าเกรงขามและเป็นที่ยอมรับ ดูเหมือนว่าจะเป็นการบูชาหลอดคนใหม่แห่งตระกูลฟีนิกซ์ น้องสาวของฉันหัวเง่อโตขึ้นแล้ว คิงมูพูดด้วยอารมณ์ความรู้สึกอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นคิงมูก็ชี้นิ้วที่อยู่ห่างไกลไปที่หลอดห่วงแสงโปร่งใสของเอ็กเกืองวงก็จมลงในร่างของหลอดห่วงท่านห่วงสายร่างกายของเธอเล็กน้อย และได้ยินสิ่งที่ฉินมู่พูดกับเธอ ในตอนแรกสีหน้าของท่านฮวงมีความผันผวนอย่างมาก จากนั้นใบหน้าของเธอก็ค่อยๆช้าลงทำให้คลื่นสงบลง หลังจากพิธีท่านห่วงได้หยิบม้วนกระดาษทองคำเจ็ดคิวออกมาหน้าทองคำเจ็ดคิวนี้สร้างขึ้นโดยขิ้นมูหน้าทองหยกเกลถือเป็นวัสดุล้ำค่าที่สุดชิ้นหนึ่งในช่วงน้ำท่วม นับได้ว่าเป็นกระดาษที่มีค่าที่สุดในโลก เทคนิคลับต่อต้านท้องฟ้าบางอย่างไม่ได้รับอนุญาตจากสวรรค์และโลก และไม่สามารถบันทึกและส่งต่อเป็นคำพูดและสคริปต์ได้ แต่หน้าทองของหยกคิวนั้นแตกต่างออกไป เทพและเทพบางองค์สามารถถูกบังคับให้บันทึกด้วยเทคนิคเวทมนต์เหล่านั้น และหน้าทองของเจ็ดคิวนี้บันทึกกฎการกบฏหยินหยาง หน้าทองคำเจ็ดคิวนี้ถูกส่งมอบให้กับหัวเง่อโดยหลอดหวงหวนเจ้อตัวสั่นขณะที่เธอหยิบแผ่นทองคำยูคีขึ้นมาเพราะเธอพบลมหายใจที่คุ้นเคยมากบนหน้าทองหยกคิว ช่วงเวลาต่อมาหวนเจ้อบังคับความตื่นเต้นของเธอและส่งร่องรอยของมานาไปยังหน้าทองเจ็ดคิวทันใดนั้นก็มีเส้นโครงปรากฏขึ้นจากหน้าทองของเจ็ดคิวในการฉายภาพเป็นชายผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ชายคนนี้ไม่ใช่คินมูจะเป็นใครได้อีก พี่สาวหัวเง่อเราได้พบกันอีกครั้งคุณมีดวงตาหยินและหยางดั้งเดิมและร่างกายของคุณเหมาะสมที่สุดสำหรับหยินและหยาง วิธีการกบฏหยินและหยางนี้เป็นของขวัญชิ้นสุดท้ายที่พี่ชายของคุณมอบให้คุณ หากคุณฝึกฝนด้วยวิธีนี้สำหรับดาเฉิงคุณสามารถพิสูจน์ได้ด้วยหยินและหยาง มาเป็นนักบุญแห่งความโกลาหลหากคุณสามารถฝึกฝนจนถึงจุดสมบูรณ์แบบคุณก็จะกลายเป็นจุดสุดยอดของนักบุญได้ การฉายภาพของคินมูกล่าวด้วยรอยยิ้มอันอ่อนโยน หวนเจ้อเธอเห็นคินมูอีกครั้งดวงตาของเธอแดงก่ำอารมณ์ของเธอผันผวนอย่างมากและเธอมองภาพฉายด้วยความสุขและความเศร้า อย่าร้องไห้ หัวเง่อคุณจะไม่สวยเมื่อคุณร้องไห้ การฉายภาพของคินมูเขาพูดด้วยรอยยิ้ม หัวเง่อก็กลายเป็นร่างมนุษย์ในเวลานี้ เธอเช็ดน้ำตาบนแก้มของเธอและน้ำตาไหลอยู่ครู่หนึ่ง เธอพูดด้วยรอยยิ้ม วังไม่ร้องไห้วังต้องหัวเราะตลอดเวลาอย่างน้อยก็ต้องเป็นภาพที่สวยที่สุดในใจพี่ชายของเธอ ฉันอยากแสดงสีหน้าดีที่สุดให้น้องชายเห็น คุณสาวน้อยพี่ชายไม่สามารถอยู่กับคุณตลอดไปได้ ตอนนี้คุณได้เรียนรู้ที่จะเติบโตขึ้นแล้ว ในอนาคตตราบใดที่คุณฝึกฝนกฎการกบฏหยินหยาง ความสำเร็จในอนาคตจะอยู่เหนือสัตว์ร้ายที่วุ่นวายเหล่านั้นมาก คินมูกล่าวด้วยความไว้วางใจเล็กน้อยและอธิบายวิธีการ พี่ชายหัวเง่ออายุไม่ถึง สี่พัน ปีและ สามพัน คนในจำนวนนี้ใช้เวลาอยู่กับพี่ชายของเขา พี่ชายของฉันอยู่กับฉันนานกว่าแม่ของฉัน จริงๆ แล้วหัวเง่อไม่ต้องการเป็นทายาทของตระกูลฟีนิกซ์และเขาไม่สนใจที่จะดูแลตระกูลฟีนิกซ์หากเขาสามารถอยู่กับพี่ชายของเขาได้หัวเง่อก็ยินดีที่จะสละทุกสิ่งที่เขามี หัวเง่อมองไปที่การฉายภาพของคินมูอย่างตั้งใจ ภาพฉายของคินมูถอนหายใจเล็กน้อย สาวน้อยโง่เขลาคุณฝึกฝนมาอย่างดีหากคุณถูกปล้นอย่างไม่มีกำหนดในอนาคต คุณสามารถรอดจากภัยพิบัติได้พี่น้องของเรายังคงมีช่วงเวลาพบปะกัน จริงหรือ หัวเง่อถามเธอถึงความงดงามเล็กน้อยโดยมองไปที่การฉายภาพของคินมูด้วยความหวัง ภาพที่อยู่ฝั่งตรงข้ามพยักหน้าและภาพฉายก็ค่อยๆหายไปและกลับสู่โลกอีกครั้งหวนเจ้อเธอเก็บหน้าทองคำเจ็ดคิวอย่างระมัดระวังและสาบานว่าจะฝึกฝนกบฏหยินและหยางจนถึงระดับสูงสุด